งั้นเนาะ
เพราะว่า ราคาทองคำไม่ไปไหนเลย เรียกว่าแทบจะ มาปิดกับเปิดเท่ากันเลย <chuckles> เพราะว่าเมื่อวาน ราคาทองนะครับ ปิดอยู่ที่ 2,658 เช้ามาวันนี้เปิดมาที่ 2,600 เอ้ย ตอนนี้อยู่ที่ 2,656
ครับ
วิ่งอยู่แค่2เหรียญนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเขาลงไปต่ำสุดอยู่ที่ 2,641 เลยนะ
อืม
ก็เราก็บอกกันเมื่อวานแล้ว ตั้งแต่ live เมื่อวานว่า เฮ้ย ระวังทองมันจะลงนะ ซึ่งมันก็ลงมาจริงๆ ใครที่ short กันมาเมื่อวานที่ 2,660 ก็กำไรนะประมาณ 20
เล่นหลายชุดนะมันมีหลายชุดเนาะที่เล่น
อาจจะได้ 10 เหรียญ 20 เหรียญก็ว่ากันไป
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยก็กำไรกันแหละ
ใช่
นะครับ แล้ววันนี้ ยังไงต่อเห็นทองไม่วิ่งแบบนี้ แล้วมีโอกาสไปในทิศทางไหนครับพี่ฮั่นสำหรับตัวทองคำโลก
ครับผม เอางี้ก่อนนะครับเมื่อวานเนี่ยเราเริ่มด้วยพื้นฐานแล้วเราแบบเอ้ยเจ๋งมากเลยวันนั้นพื้นฐานนี่แน่นเลย
ครับ
นะครับเราก็จะขอเริ่มด้วยพื้นฐานเหมือนเดิม
ได้ครับ
คือพูดเหมือนจะบอกเทคนิคเนาะ แต่สุดท้ายก็บอกพื้นฐานนะครับ
<chuckles> มีปัจจัยอะไรที่ส่งผลกระทบ
โอเค ณตอนเนี้ยครับ
ครับ
ทั่วโลกเนี่ยมองอยู่2อย่าง2อย่างเลยนะ
ครับ
คือ1เรื่องของสงคราม จะเป็นยังไงต่ออันนี้สำคัญมากๆกับเรื่องที่2คือ
ครับ
ตัวเลขเศรษฐกิจ
ครับ
ที่เกี่ยวกับการทำให้เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยดูจะถดถอยได้หรือไม่
ใช่ครับ
นะครับโอเคดู2ตัวนี้เราเริ่มไล่ทีละอย่าง1นะครับสงครามสิ่งที่เกิดขึ้น
สงคราม
ก็คือ นะครับ ทางฝั่งของ การโจมตีในตอนออกกลางเนี่ย
ครับ
เราเริ่มเห็นการโจมตีกันไปกันมา เรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
โดยรอบนี้ เป็นจังหวะของอิสราเอล กับทางฝั่งของอิหร่าน ที่เป็นคนโจมตีกันไปกันมา
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะแค่สาดในเรื่องของขีปนาวุธ นะครับแต่จะเป็นการสาดน้ำลายด้วย นะครับผมก็คือ
มีการพ่นวาจาขู่กันไปขู่กันมา
ใช่ เปียกเต็มหน้าเลยเนี่ยบอกว่าอย่าจามไม่ใช่
<chuckles> ยังไง เป็นการสำรวจกันยังไง คืออย่างที่เมื่อวานเราบอกกันไปเนาะว่าอิหร่านได้มีการโจมตีอิสราเอลในการยิงขีปนาวุธกว่า 180 ลูก
ครับ
นะครับ ก็ทำให้ ทาง นายกรัฐมนตรีของทางอิสราเอลก็ออกมาตอบโต้ทันทีเลยว่า
อืม
จะต้องมีการล้างแค้นกันอย่างแน่นอน
อืม
มีการตอบโต้ยิงตอบโต้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วหลังจากนั้นอิหร่านก็ออกมาขู่ ว่าถ้าลองตอบโต้ดูก็จะได้เห็นการโจมตีที่รุนแรงมากกว่านี้ อันนี้คือการเหมือนเขาบัฟกันสองคนสองประเทศเขาบัฟกัน
ใช่
นะครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือจริงๆเมื่อเช้าผมนั่งหาเรื่องกับอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับผม
เพราะว่าสิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือว่าการที่ อิหร่านเนี่ยมีการโจมตีเข้าไปเนี่ย สิ่งที่เจอก็คือว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นน่ะ
ครับ
มันเกิดมากน้อยแค่ไหน
อืม
สิ่งที่ตลกก็คือว่าพูดมุมใครมุมมัน โดยอิสราเอลนะครับบอกว่า
ครับ
90% ของขีปนาวุธที่ยิงเข้ามาเนี่ย
อืม
โดนสกัดได้ทั้งหมด
ครับ
90% นะอีก 10% โดนบอกเลย
อืม
ส่วนอิหร่านบอกว่า 90% เนี่ยโดน
อืม
10% น่ะโดนสกัด
อา
<laughs> คำถามคือใครพูดจริงวะเนี่ย
<chuckles> ก็อีกคนหนึ่งก็ไม่อยากให้ดูเสียขวัญนะก็ทุกประเทศก็ป้องกันได้ดีอะอีกคนหนึ่งก็บอกเฮ้ยอาวุธที่ยิงอะก็ได้ผลนะ
แต่สิ่งที่ตลกคืออะไรป่ะ 90% เหมือนกัน
อา
แต่ไอ้ 90% เนี่ย
เสียหายกับไม่เสียหายอะ <chuckles> เออก็คุณเชื่อใครเนี่ย
ใช่ดิ
ควรเราอยู่ตรงเนี้ยเราควรเชื่อใครเราไม่ที่เราอยากเราวิเคราะห์ตรงนี้คือเราจะได้ประเมินถูกว่าเฮ้ยการโจมตีอะมันรุนแรงมันอีกฝั่งหนึ่งอะมันตอบโต้มันจะป้องกันได้มากน้อยแค่ไหนมันจะประเมินสถานการณ์ในอนาคต
ใช่ ใช่
ว่าเฮ้ยเนี่ยแค่ยิงกัน180ลูกสมมุติ180ลูกป้องกันไม่ได้ตามที่อิหร่านบอกก็โอ้โฮแล้วถ้ามีการโจมตีมากกว่านั้นล่ะแปลว่าก็รองรับไม่ไหวแล้วสิ
ใช่คือตอนเนี้ยไม่รู้จริงครับผมบอกเลยผมไม่รู้
ใช่ ไปไปไม่ถูกเลยทีนี้
ว่ามันโดนเท่าไหร่หรืออะไรยังไงเพราะ
ครับ <chuckles>
ตาเนื้อผมก็ไม่เห็นไง
ใช่
คือไม่เห็นข่าวไม่ได้เห็นแบบสถานที่โดนทำลายแต่แค่เห็นในตัวหนังสือ
อา ใช่เป็นแค่รูปอะ
โอ้ยไม่ใช่รูปด้วยผมเห็นอักษรเลย
อะ <chuckles>
ผมเห็นอักษรเลยแค่นั้นเลย
คือมันยังวิเคราะห์ลำบากแหละ
ใช่
อย่างเงี้ยมันประเมินสถานการณ์ลำบากมันจะทำให้การดูแนวโน้มสถานการณ์ของสงครามอะเป็นไปได้ยาก
ใช่ครับมันยากมาก แต่สิ่งที่ง่ายกว่านั้นก็คือว่า <coughs> การพ่นออกมาเนี่ยของคุณเนตันยาฮูเนี่ย
ครับ ครับ
เขาพ่นมามีแบบ สิ่งที่น่าสนใจ
อืม
นะครับก็คือว่า เขาพ่นในมุมที่ว่า ถ้าการโจมตีครั้งต่อไปของเขา
ครับ
ที่จะไปหาอิหร่านเนี่ย
อืม
เขาพูดชัดมากเลยนะว่า จะโจมตีในฝั่งของ โรงงานหรือโรงผลิตไฟฟ้านิวเคลียร์ของอิหร่านเท่านั้น
อา ก็เป็น เหมือนโจมตีต้องการโจมตีหยุดจุดยุทธศาสตร์สำคัญ
ใช่ ใช่เพราะว่าไฟฟ้าก็จะไม่มี
ใช่
แล้วก็อาวุธนิวเคลียร์ก็จะระเบิดและอาวุธนิวเคลียร์ระเบิดเกิดอะไรขึ้น
ก็เกิดงานเข้ามันก็ละลามไปและลามนี่คือลามไม่ได้ระดับประเทศนะลามระดับทั่ว
ใช่
หลายๆภูมิภาคนะ
ถ้านับว่า นิวเคลียร์ระเบิดเนี่ยล่าสุดที่มันเป็นเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงที่สุดเนี่ย
ครับ อืม
มันเกิดในญี่ปุ่นที่มีภัยธรรมชาติที่ ในฝั่งของโรงงานในญี่ปุ่น
อืม
นะครับที่เจอแผ่นดินไหวเนาะแล้วทำให้โรงงานเนี่ยได้รับผลกระทบ
ครับ ครับ
โอ้โห
แล้ว
แต่รอบนี้
แล้วการที่นิวเคลียร์ระเบิดอะสารอะไรมันขึ้น
ใช่
อากาศเนี่ยมันก็ลอยอืม
กัมมันตภาพรังสีมันมาแน่ซีเซียมมาโอ้โหกระจุยกระจายก็แล้วก็
ก็
ทำยังไงดีอ่ะ
อารมณ์เดียวกับตอนนั้นที่ยูเครนขู่กับรัสเซียแหละ
ใช่
อารมณ์เดียวกัน
แต่อันเนี้ยมันจะใหญ่กว่าเพราะว่าไอ้นั่นอ่ะเหมือนจะไม่ทำกันจริงๆแต่อันเนี้ยหนักเลยนะครับแล้วก็มี
ครับ
FC น้องไกด์มาด้วยนะครับเนี่ย
<laughs> เห็นคอมเมนต์นี้ไม่ได้ จะต้องแวะหน่อย ขอบคุณครับผมก็
เฮ้ยเป็นผู้หญิงกันด้วยนะ
ยังไงก็ เป็นผู้หญิงก็ด้วยล่ะ <laughs> ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะขอบคุณที่เป็น FC กันมา
แฟนดูปะเนี่ย
แฟนก็บอกว่ามี FC ก็ดีใจด้วย
รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่กูจะรู้เนี่ย โอเคผมสรุปให้อย่างนี้ครับ
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่อิสราเอลตอนนี้กำลังรอการโต้กลับของอิสราเอล ถ้าอิสราเอลยิงขีปนาวุธกลับไปเมื่อไหร่
อืม อืม
จะเห็นการโต้ตอบกันไปกันมาและนั่นแหละคือสัญญาณโลกสัญญาณของการเกิดสงครามโลกครั้งที่3
ครับ
บอกเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับทองถ้าใครถือ short ไว้ ไม่แนะนำถือ short แล้ว
อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอว่า
แจ้งข่าวว่ายิง
ใช่
แล้ว ถ้าเราจะทราบข่าวจากไหนล่ะ
จากเราไง
ก็สแกน QR Code CAF tfex กันเข้ามา
ใช่ ใช่ครับสแกนด้านล่างทางด้านล่างผมเลยนะครับผมแล้วก็รหัสเข้ากลุ่ม
ครับผมก็ CAF tfex ก็จะไม่พลาดข่าวสารยิงเมื่อไหร่รู้เมื่อนั้น
CAF TFEX ใช่แต่อาจจะรู้
<chuckles>
อาจจะเหลื่อมนิดนึงนะเพราะผมก็ตามข่าวอยู่แหละนะครับ
ครับแต่ก็ นอกจากว่าเขาจะยิงตอนตี 4อ่ะ ผมก็ไม่รู้จริงๆก็อาจจะดีเลย์หน่อย
ผมว่าตั้งแต่ 4 ทุ่มผมก็ไม่รู้ว่าล่ะ
<laughs> แต่ก็ พยายามไม่ให้พลาดสำคัญสำคัญแล้วกันประมาณนี้นะครับส่วน
โอเค แล้วเรื่องที่2เนาะ
เรื่องที่2
ที่เราคุยกัน
เศรษฐกิจสหรัฐที่บ่งชี้ถึงความถดถอย
ใช่มีตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันศุกร์
ไปจนถึงวันศุกร์ครับ
ก็คือพรุ่งนี้
อ่ะวันนี้จะมีใน3ตัว
ครับ
วันนี้โอ้โหเยอะเนาะ
วันนี้ตัวเลขสหรัฐค่อนข้างเยอะในอย่างแรกเลยคือการจ้างงานการ
ครับ จำนวน
จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์
ครับแล้วก็ PMI
PMI ภาคบริการ
ของในฝั่งของ S&P
ครับผม
แล้วก็ PMI ภาคบริการของ
ISM นะครับ
มี 3ตัวนะจ๊ะนะครับซึ่งไอ ตัวเลข ตัวจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้น
ครับผม
แต่อีก2ตัวนะครับที่เป็นในฝั่งของ PMI เนี่ยคาดว่าจะขยายตัว
ครับ
ตรงนี้เป็นปัจจัย ที่ลบต่อทองนะเพราะมันบ่งชี้ว่ายังไงยังถ้าตัวเลขแบบนี้ยังไม่เห็นถดถอยแน่ๆ
ครับ
นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ ลุ้นกับจริงๆผมลุ้นกับตัวเดียวนะ
ใช่ที่อัตราการว่างงาน
ก็คือ ใช่ผมลุ้นค่าอัตราการว่างงาน
ถ้าอัตราการว่างงานเกิน 4.3%
4.2
4.2 มีประเด็นต้องมีประเด็นใหญ่ๆเลยล่ะ
ใช่
ท
ที่ต้องคุย
องจะเห็น การเด้งขึ้นแรงๆได้เลยเพราะว่ามันคือบ่งชี้ว่าเฮ้ยการจ้างงานไม่ดีเศรษฐกิจอาจถดถอยหรือเปล่า
แล้วก็ผมบอกเผื่อไว้อย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็คือว่า ในช่วงตั้งแต่วันนี้
ครับ
จนถึงวัน จนถึงสัปดาห์หน้า
ครับ
ใครที่จะเข้าทองในระยะกลาง
อืม อืม
ในระยะสั้น อย่างที่คุณต้องทำคือ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์คุณไม่ควรมีของ
ครับ
ระยะกลางกับสั้นนะระยะยาวไม่ต้องเป็นไม่ได้ซีเรียสนะเพราะคุณถือยาวอยู่แล้ว ถามว่าเพราะอะไร ส่วนใหญ่อ่ะ เขา หรืออิสราเอลกับอิหร่านเนี่ย
จะโจมตีกันเสาร์อาทิตย์
ใช่ชอบตีกันเสาร์อาทิตย์
อืม เพราะว่าเหมือนรู้ว่าเป็นวันหยุด
แล้วทองก็ปิดไง
<chuckles> ครับ <chuckles>
เปิดมาอีกทีก็ซวย
ก็เด้ง
แล้วที่ซวยกว่าคือสัปดาห์หน้านะครับเราหยุด13 คือสัปดาห์ของ ในวันอาทิตย์ที่13หรือ14
ครับ
ถ้าท่านเทรดปุ๊บใช่ป่ะเทรดถึง 11แล้วจับพลัดจับผลูออกไม่ทัน
อืม อืม
14ตลาดเปิดนะ แต่บ้านเราปิดนะ
ครับ
บอกก่อนนะ ผมไม่อยากให้นักทุนอ่ะผมต้องแจ้งล่วงหน้าว่าเฮ้ยสัปดาห์นู้นเลยนะเราหยุด 14 นะ
วันจันทร์ที่ 14
หยุดหมดนะ บอกก่อน
ก็เราก็แนะนำแหละว่าเสาร์อาทิตย์มันเป็นความเสี่ยงจริงๆคือเราค่อนข้างกังวลกับเหตุการณ์สงครามค่อนข้างเยอะเราให้น้ำหนักตรงนั้นค่อนข้างเยอะ
แล้วถามว่าเฮ้ยจะเล่นยังไงดีอ่ะ
อืม
คือเพราะว่าบอกว่าเฮ้ยถือ short ก็ไม่อยากให้ถือไม่หรอ
ครับ
แต่สิ่งที่คุณยังไม่รู้ก็คือว่าเมื่อวานน่ะเราแนะนำเข้าไปที่ 2,559 ถึง 60
2,600
2,600 โทษขออภัย
2,659
ที่เรา short กันนะ
ครับผม
ตอนเนี้ยท่านปิดก็ปิดไปเลยนะไม่ซีเรียสไม่ติดครับ
ครับ
แต่ถ้าท่านจะซื้อ ถ้าในจุดที่ท่านจะซื้อ ตอนเนี้ยมันขยับลงมาสู่ระดับที่ 2,662 เหรียญ
อืม
จากเดิมที่ให้ไกลนู่นเลยนะ
ครับ
แล้วก็นี่คือแนวที่หนึ่งที่น่าซื้อเมื่อทะลุนะครับ
ครับ
อย่างที่สองแนวที่สอง ย่อลงมาไม่หลุดนะครับในโซนของบริเวณ 2,615
อืม
แต่ stop เรายังเผื่อนะเพราะ stop เราให้ในวันสิ้นวันอยู่ที่เดียวกันคือ
ครับ
2,590
ไกลค่อนข้างไกลหน่อย
ใช่คือถามว่าทำไมเผื่อไกล
นะครับ
ก็สงครามมันเกิดแล้วมันอาจจะมีอะไรที่แบบว่า รุนแรงเกิดขึ้นมันอาจจะเด้งขึ้นเด้งลงเราต้องให้ไกลไว้ก่อนครับ
สวิงมันค่อนข้างสวิง
เผื่อนิดนึง
ครับ
นะครับสำหรับใครที่ลุ้นกับการไปต่อถ้าทะลุปุ๊บใช่ไหม
อืม
stop เราให้ไว้ในโซนของบริเวณ low เดิมนะครับ
ครับ
2,642 นะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าถ้าทะลุ 62 stop คือ 42 นะที่ฝั่ง
ครับ
long เล่นสั้นๆแล้วก็พยายามใครเล่นสั้นไม่ถือข้ามเสาร์อาทิตย์
อืม ครับ
ปิดได้ปิด นะครับ
เย็นผมแนะนำว่าก็สักกลางคืนตอนช่วง ของวันศุกร์อะหลังจากรับรู้ข่าวอัตราการว่างงานแล้วอะก็ปิดได้ก็ปิดหรือว่าใครไม่อยากรู้ไม่อยากเทรดชนข่าวอะปิดก่อนก็ดีเพราะว่าเราไม่อยากให้ท่านไปเชื่อกับ
ครับ ครับผม
เลขอ้างอิงได้มากขนาดนั้นเป็นแค่
อืม
guideline เฉยๆ
ครับ
นะครับ โอเค
โอเคไปที่ค่าเงินบาท
ไปที่ ค่าเงินบาทกันก่อนก่อนที่จะไปที่ทองไทยค่าบาทอ่อนค่าตอนนี้33บาทพี่ฮั่น ถึงกับกุมขมับ ยังไงล่ะทีนี้ เราแปลกใจนะน่าแปลกใจ
ต้องบอกว่า ไม่ผมถามว่าแปลกใจไหมไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่
อ่ะ
คือต่างชาติออก เป็นวันที่ 2นะครับที่เจอ
ครับ วันนี้เทขายค่อนข้างเยอะจาก
คือ
เทขายในบอนด์อ่ะ 3,000 กว่าล้านจากที่ผมดูเมื่อเช้า
อืม
เซ็ตก็อยู่ 1,000 กว่าล้าน เซ็ต 5,000 ด้วย
อืม
5,300 บอนด์ 3,400 TFEX 21,000 TFEX 21,000 สัญญา
<chuckles> ใช่ ใช่ ใช่ครับ
รวมๆเนี่ย จะ 8,000 กว่าล้านแล้วนะ
อาใช่
9,000 ล้านนะ
ก็ออกมาเยอะอะ
ก็เป็นปัจจัยแหละว่า
ใช่
อ่อนนะครับ
แล้วต่างชาติขายออกมาเนาะยังไงต่อจ๊ะ
แต่ วันนี้มีประเด็นอะไรที่ต้องจับตามอง
โอ้เยอะเลย
วันนี้มีประเด็นสองประเด็นใหญ่ๆแล้วกันผมพูดถึงสองประเด็นใหญ่ๆ
สองคู่ยิ่งใหญ่ได้ไหม
เรียกถ้าสองผู้ใหญ่เรียกเป็น3ดีกว่าเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งคุยกัน2คน
อ้าว โอเคใครบ้าง
<laughs> อย่างแรกเลยนะครับวันนี้เขาเดินทางไปตั้งแต่เมื่อวานแหละ
นายก
นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารนะครับเดินทางไปที่กรุงโดฮานะครับ เพื่อไปแสดงวิสัยทัศน์ นะครับระดับเอเชียนะซึ่งงานนี้เป็นการแสดงวิสัยทัศน์ครั้งแรกของ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับหลังจากขึ้นดำรงตำแหน่งก็ต้องดูว่าเฮ้ยแนวทางวิสัยทัศน์การที่เขาจะบริหารประเทศเนี่ยเป็นยังไง
อืม
นะครับส่วนอย่า
อันนี้ที่หนึ่งคือจริงๆอ่ะเขาพูด3อย่างเนาะที่บอก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเมื่อกี้ไกด์พูดครบไปใช่ป่ะ
ครับ
โอเคแล้วก็ของไทย
ของ
ที่คุยกันระหว่างคลังกับตัวของแบงก์ชาติเป็นไงบ้างนะ
เขาก็มีการเข้ามาพูดคุยกันแหละว่าตอนแรกเขาจะพูดคุยว่าเฮ้ยเงินบาทอะทำไมมันแข็งขนาดนี้สงสัยมาดูกราฟ <laughs> อ่อนแบงค์ชาติโชว์อ่อนแล้วครับ <laughs> แต่ว่าจุดผมว่าจุดสำคัญอะผมว่าเขาจะไปคุยเรื่องกรอบเงินเฟ้อกับการลดดอกเบี้ย
แต่จริงๆอ่ะเมื่อวานมันมีหลายเรื่องที่เข้ามา
ครับ
นะครับเมื่อวานเนี้ยกกล.เข้าไปคุยกับแบงก์ชาติก่อน เมื่อวานกกล.เข้าไปคุยก่อน
ครับ
นะครับแล้ววันนี้ในฝั่งของการคลังเข้าไปคุยต่อ ไม่รู้ว่าเขาเตรียมกันยังไงนะแบบว่าน่วมอ่ะบอกเลยแบงก์ชาติอ่ะน่วมอ่ะ
ผู้ว่าแบงค์ชาติบอกทำไมไม่รับวันเดียวกัน
เออ
จะได้คุยเรื่องเดียวกันเลย
ไม่เดี๋ยวโดนรุมไง
อ๋อ
ไม่ได้หรอกนะครับ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตามอง นะครับสำหรับประเด็นฝั่งไทยนะฝั่งไทยต้องจับตามอง
ก็ เป็นไปได้สูงนะครับว่าพอเห็นบาทอ่อนแบบนี้แล้วเนี่ยแบงก์ชาติเองก็ไม่ได้ส่งสัญญาณที่จะบอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยจะ
ครับ
ต้องลด ดอกเบี้ยหรือเปล่าเพราะว่ามันก็อ่อนไปแล้ว นะครับแล้วเพิ่มเติมสำหรับตัวของค่าเงินบาทนะครับ
ครับ
ณตอนนี้สิ่งที่เราเจอนะครับผมก็คือว่าในตลาดหุ้นเมื่อวานที่ลงมา13จุดเนี่ยคำถามคือต่างชาติขายอ่ะ
อืม
5,000 กว่าล้าน 5,300 161 ล้านนะครับคำถามคือในเดือนน่ะทั้งเดือนเนี้ย
ครับ
เพิ่งผ่านมา2วัน3
7,000 ล้าน
2วัน
2 วัน 7,000 ล้าน
7,000 ล้าน
ครับ
นะครับและทั้งปี
ส่วนทั้งปี 102,646 ล้าน
ใช่ แล้วถามว่าเฮ้ยดูเรื่องนี้ถ้าดูเฉพาะ SET50 Future ท่านไม่ต้องดูรายปีเพราะว่ามันไม่ถึงปีอยู่แล้วเพราะว่าสัญญาของ
ครับ ครับ อืม
future เนี่ยมันหมด3เดือนไง
อืม
ท่านดูแค่
วันกับเดือน
วันกับเดือนก็พอ
25,000 ล้านกับ 21,000 ล้าน
ใช่แสดงว่า ต่างชาติเองเนี่ยเมื่อวานถือซื้อนิดนึง
อืม
ไม่ได้เยอะมากนะครับ
แต่
ก็
มันก็เห็นแล้วว่าโอ้เราโดนเทขายไปเยอะ
ใช่
เยอะมาก
วันซืนขออภัยวันซืนถือซื้อนิดนึงเพราะว่ามัน2วันเนาะ
ครับ ครับ
มันลบวันนึงอีกวันนึงต้องบวกแหละ
อืม
แสดงว่าต่างชาติตอนนี้เทขาย ถามว่าเมื่อวานใครรับราคาลงกันเยอะนะครับรายย่อย
ครับ
รับหมดเลยรับหมดทุกตลาดเลย
รายย่อยเก็บทุกตลาดอยู่แล้ว
แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเราดูในตัวของ กราฟที่เป็นต่างชาติล้วนๆนะ
อืม
ต่างชาติไม่ได้เพิ่งขายนะครับ
ครับเขาขายมานานแล้ว
ตั้งแต่เราบอกว่าจะมีตัวของ เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> จะมี วายุพัก
ครับ
ต่างชาติในฝั่งของเซ็ตอ่ะ
อืม
เขาเทขายมาตั้งแต่ในวันที่25 เดือน9
25 ครับ
เราไม่ต้องนับว่ากี่วันนะครับจนถึงปัจจุบันน่ะ
อืม
25ถึงปัจจุบันถ้านับแท่งก็ประมาณ 6-7 วัน
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะที่ ทำไมบาทถึงอ่อน
อืม
เพราะตอนแรกต่างชาติถือมันเยอะเลย
อืม
สักพักที่เขาเทออกมาแต่ยังไม่หมดนะบอกก่อนนะครับ
ครับ
เทยังไม่หมด ก็ถามว่าใน tfex เองเนี่ยอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ว่าต่างชาติก็ถือแหละ แต่เมื่อวานเนี้ยโอ้โห ทิ้งซะเยอะเชียวขายมาตลอดนะเมื่อวานวันซืนเนี่ยมาซื้อทีเดียวแล้วก็เมื่อวานน่ะขายต่อ
อืม อืม
ทำให้เห็นภาพว่าเงินน่ะมันไหลออก
ครับ
ยังไม่รวมบอนด์นะครับที่วันซืนก็ขายออกมาเนี่ย ในระดับที่ไม่ใช่น้อยนะ เพราะว่าวันซืนขายออกมา 3,000 ล้าน
อืม
นะครับวันนี้ขายมา 3,400 เมื่อวันซืนขายมา
ครับ
3,000 เมื่อวานขายมา 3,400 รวมกัน2วันเนี่ย 6,400
ก็เยอะ
ใช่แล้วถ้าถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าดูแบบวันก่อนๆอ่ะยังพอซื้อบ้าง
เยอะมาก ครับ
ยังพอแบบให้เห็นบ้างแต่ก็ยังเห็นการขายที่มากกว่าปกติ
ใช่
นั่นจึงเป็นที่มาที่ไปทำให้บาทเนี่ย
อ่อน
ใช่ครับ
อ่อนแบบอ๊อนอ่อน
ใช่
ครับ
นะครับผม
ผมบอกว่าเข้าซื้อดอลลาร์ตอน 32.2 ไว้ 10,000 US ตอนนี้เห็นกำไรแล้ว
อ๋อ โอเค
ขอสัก 33 บาท 50 ตังค์ได้ไหม จะได้ปิดกำไร
ผมว่าน่าคุยนะเรื่องนี้
33 บาท ที่นี่30 บาท 33 บาท 50อ่ะ เป็นต้านที่เรา คุยกันมาสักพักแล้วนะ ว่าเอ้ยต้าน 33.50 บาทอะต้าน
มันมีหลายต้านเนาะมันมี
มันดูเป็นต้านสำคัญ
33 บาท 35 33 บาท 50 33 บาท 60เนาะ
ใช่
นะครับก็ถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเป็นแบบเนี้ยเราจะเห็นการอ่อนต่อไหมในมุมผมเองอ่ะ ผมมองว่า ไม่ได้น่าเห็นการอ่อนแบบทะลุ33 บาท 50 ตังค์ครับเหตุผลเพราะว่าตลาดตอนนี้เขารอว่าแบงก์ชาติเนี่ยจะส่งสัญญาณในการลดดอกเบี้ยไหม
อืม
ถ้าไม่ลดนะครับแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรทำให้สถานการณ์เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยน ใช่
นะครับผมก็เลยมองว่าไม่น่าจะเห็น 33 บาท 50 ตังค์
ครับ
นะครับผมโอเคแล้วก็แบงก์ชาติบอกแทรกแซงนะบอกก่อนนะแบงก์ชาติบอกว่าแทรกแซงนะ
ครับ ใช่ มีการแทรกแซง
โอเค อ่ะบาทอ่อนแต่อ่อนไม่สุดน่าจะเห็นแค่
อืม ครับ
33 บาท 50ทำให้ใครที่เล่นทองมาหรืออะไรมานะครับไปที่ทองฟิวเจอร์เลยครับ
ครับ ทองฟิวเจอร์ 10 บาทนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 41,810 ครับพี่ฮั่น
โอ้โห เราไม่ได้มารถคันเดียวกัน
เราไม่ได้ขึ้นคันนี้
นะครับ เราลงไปแล้ว
ครับ
นะครับผมเราลงไปเร็วมาก
ครับ
ก็ไม่ได้นำเข้าเพิ่มครับก็ตรงนี้ก็แพงไปแล้วนะครับผมก็ไม่ตามนะ
ครับ ใช่ครับ ส่วน
ส่วน
ทองคำแท่ง ก็ตอนนี้อยู่ที่ 41,500 ถ้าดูเนี่ย มันดูเป็น ถ้าดูสั้นๆตรงนี้เนี่ย มันดูเป็นขาขึ้นเนาะ
ใช่
เพราะว่าทะลุไฮเดิม
นะครับ แต่ในมุมผมมองว่าเฮ้ยมันดูดีมากนะ
นะครับ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันมีโอกาส เป็นไปได้หลายแบบหนึ่งคือเป็น head and shoulder top
ครับ
ที่แบบว่าติดตรงแถวโซนของที่เราบอก high เดิมอ่ะไม่ผ่านนะลงต่อ แต่ตอนนี้การที่มันทำ high ใหม่ มันทำรูปแบบของการยก low ยก high
ครับ
นั่นหมายความว่าอย่างที่ไกด์บอกก็คือมันเป็น sideway up ก็คือขาขึ้นนั่นแหละ
ครับ
พอเป็นขาขึ้นแบบนี้ท่านไหนที่ท่านอยากจะถือต่อเดี๋ยวท่านบอกว่าคุณบีบานะครับผม บอกว่าที่การติดเนี่ยจะหลุดแล้วใช่ครับ
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว บาทที่จะอ่อนอีกหน่อยนะครับผมว่าวันนี้อาจจะเห็น33 บาท 20 ตังค์ท่านจะหลุดวันนี้ครับ
ครับ
แต่ทองอ่ะมันมีอีกเรื่องไหนแต่ทองไทยอ่ะต้องระวังเรื่องสถานการณ์ของทองโลกด้วยนะครับ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ ในฝั่งของ